สวัสดีค่ะ สวัสดีบ่ายวันอังคารนะคะ วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่ ที่ดินแบ่งขายนะคะ ที่ใกล้หาดพยูนค่ะ แปลงนี้ก็มีเนื้อที่ที่เราแบ่งอยู่ขนาดเริ่มต้นอยู่ที่ 1 ไร่นะคะ จนกระทั่งไปถึง 7 ไร่ค่ะ หรือท่านไหนที่จะเหมาแปลงไปเลยก็ได้นะคะ ขนาด 23 ไร่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ดีมาก แล้วก็เป็นทำเลที่ดีมากเลยนะคะ เหมาะสำหรับการทำโครงการบ้านจัดสรรหรือว่าเหมาะสำหรับคนไหนที่จะซื้อเก็บระยะยาวก็ได้ค่ะ หรือว่าจะซื้อทำบ้านก็ได้ค่ะ แต่ว่าบ้านก็จะมีเนื้อที่เยอะหน่อยเพราะเราแบ่งขนาดแปลงอยู่ที่ 1 ไร่นะคะ ตรงนี้ค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในช่วงบ่ายแก่ๆเนาะก็จะเห็นว่ามีลมพัดสบายๆเลยค่ะ เพราะว่าตรงนี้อยู่บนเนิน แม้ว่ารายล้อมจะมีบ้านพักอาศัย มีเป็นสวนต้นยูคาลิปตัส แต่ว่าก็ไม่ได้บดบังทิศทางลมเลยค่ะ เพราะว่าด้านหลังแปลงของเราเนี่ยเป็นหาดพยูนนะคะ ดังนั้นก็จะมีบรรยากาศที่ดีมากเลยค่ะ ตรงนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ยังเป็นที่โล่งอยู่นะคะทำให้ตรงนี้เรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศสำหรับการทำที่อยู่อาศัยโดยตรงเลยค่ะท่านไหนที่สนใจที่ดินเปล่าขนาด1ไร่ขึ้นไปค่ะ ก็เข้ามาดูตรงนี้ได้นะคะ พิกัดจะอยู่ที่ซอยพยูน 6/1 นะคะสำหรับท่านไหนที่มาไม่ถูกก็คือจากถนนพยูนค่ะ ให้มองที่ซอยพยูน 6 เลยจะมีป้ายซอยอยู่ที่หน้าริมถนนนะคะ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาซอยพยูน 6 จากนั้นพอมาเจอแยกค่ะ ก็ขับตรงมาเรื่อยๆเลยค่ะ จะมีป้าย 6/1 อยู่ตรงเสาไฟพอดีนะคะ ขับเข้ามาสุดซอยเลยค่ะ ตรงสิ้นสุดซอย 6/1 ก็จะเป็นคอนกรีตนะคะ แล้วก็เราขยายถนนเป็นถนนดินต่อจากถนนคอนกรีตเข้ามาเป็นถนน 8 เมตร แล้วก็เข้ามาในพื้นที่บริเวณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินดูรอบๆนะคะ ว่าที่ดินบริเวณแถวนี้เป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็เราก็จะคุยกันไปด้วยเลยค่ะว่าทำเลตรงนี้ค่ะ มันใกล้อะไรบ้าง มันมีโอกาสที่มันจะเติบโตในเรื่องของราคายังไงบ้าง มันมีโอกาสที่มันจะเติบโตในด้านที่อยู่อาศัย แบบไหนบ้างอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะคุยไปด้วยกันพร้อมกับดูพื้นที่จริงไปด้วยกันนะคะเผื่อท่านไหนที่กำลังมองหาที่ดิน ขนาด1ไร่ แล้วก็ที่สำคัญคือราคาถูกด้วยค่ะ จะไม่เห็นราคาขนาดไร่ละ3 ล้านในขนาด1ไร่ที่ไหนเลยในพื้นที่บริเวณใกล้เคียงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่กันเลยค่ะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นบริเวณแปลงที่เราแบ่งนะคะ ตรงนี้เรียกได้ว่าเป็นถนนภายในโครงการค่ะ เป็นถนนภายในนะคะ ซึ่งถนนเนี่ยก็ทำเป็น8 เมตรเอาไว้ให้รถเข้าผ่านออกได้สบายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งหรือรถกระบะหรือรถอะไรต่างๆ เข้ามาได้หมดเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือทำแนวถนนไว้ให้ก่อนหน้านี้มันก็จะเป็นดินร่วนปนทรายแบบนี้นะคะ เพราะว่าดั้งเดิมอะค่ะปลูกต้นมันสำปะหลัง แล้วก็มีบางส่วนที่ปลูกต้นยูคาลิปตัส ซึ่งยูคาลิปตัสที่เคยปลูกบริเวณแถวนี้เราก็ถอนรากถอนโคนให้หมดแล้วนะคะ ก็จะไม่มีปัญหาจุกจิกกวนใจเนี่ยค่ะอาจจะมีร่องรอยตอนิดๆหน่อยๆค่ะ แต่คือใช้รถไถก็ออกแล้วนะคะ นี่ค่ะเป็นพื้นที่โดยรวม นี่เป็นพื้นที่โดยรวมที่โล่งๆแบบนี้แหละค่ะเป็นพื้นที่โดยรวมของที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นขนาด1ไร่ราคาไร่ละ3ล้านนะคะท่านไหนที่สนใจที่ดินเปล่านะคะไม่ว่าจะซื้อเก็บอะค่ะแต่โดยส่วนใหญ่ท่านไหนที่มีบ้านพักอาศัยอยู่แล้วแล้วก็ต้องการที่ดินเป็นทรัพย์สินนะคะแปลงนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งนะคะที่เหมาะเลยเพราะว่าราคาในโซนนี้ค่ะส่วนใหญ่ก็จะไปที่เราเจอนะคะในซอยพยูน10อะค่ะซึ่งเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่สามารถเชื่อมกับแปลงนี้ได้จะมีไร่ละ4ล้านใช่ไหมคะแต่ว่าเนื้อที่10ไร่ทุกคนต้องซื้อถ้าอยากได้ราคา4ล้านที่ติดถนนคอนกรีตอันนั้นต้องซื้อ10ไร่ในราคาไร่ละ10ล้าน4ล้านแล้วก็มีอีกแปลงหนึ่ง ไร่ละ4อาจจะอยู่ที่ราคา7ล้านแต่ว่าก็ประมาณไม่ถึง2ไร่ประมาณนี้ค่ะนี่ก็คือเป็นราคาในโซนนี้นะคะส่วนแปลงนี้ก็ไม่ได้ขายส่วนแปลงอีกข้างหนึ่งที่ขายก็ขายไร่ละ3 ล้าน 5แต่ก็ต้องซื้อ54ไร่แบบนี้ค่ะนี่ก็คือเป็นราคาตลาดในบริเวณแถวนี้นะคะเราก็เลยมองว่าแปลงของเราเนี่ยค่ะแม้ว่าอยู่ในซอย เป็นถนนรองนะคะแต่เราขาย แยกเป็น1ไร่ไร่ละ3ล้านค่ะโดยที่เราทำแนวสาธารณะเอาไว้ให้ก็คือถนนแบบนี้ค่ะซึ่งเป็นถนนตัดใหม่เข้ามานะคะแล้วก็อันนี้เป็นบริเวณพื้นที่ฝั่งนี้จะเป็น7ไร่นะคะท่านไหนที่อยากได้7ไร่แปลงนี้ก็จะได้ถนน3ด้านเลยแต่เป็นถนนตัดใหม่ภายในโครงการค่ะซึ่งถนนภายในโครงการก็จะกว้าง8เมตรแบบนี้นะคะเรียกได้ว่าแปลงนี้เป็นรูปแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามในอนาคตถ้าซื้อเก็บไว้แล้วจะทำเป็นโครงการหรือว่าจะแบ่งขายอีกทีนึงก็แบ่งได้ง่ายเลยค่ะด้วยความที่มีถนน3ด้านเลยนะคะไม่ต้องกังวลเรื่องถนนภายในที่จะแบ่งเลยนะคะแล้วก็เนี่ยเป็นพื้นที่โดยรวมทั้งหมดภายในโครงการนี้คือ23ไร่นะคะ จะเป็นแบบนี้ตรงนี้นะคะจะไปที่หาดพยูนก็สามารถไปได้2เส้นทางคือไปจากถนนซอย 6/1 หรือว่าจะออกไปเส้นนี้ได้นะคะก็จะไปเชื่อมกับพยูน10ค่ะนี่เลยแต่ว่าบางช่วงก็จะเป็นถนนพระราชจำยอมที่4เมตรนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วการซื้อที่ดินนะคะในบางอย่างเราต้องมองไปถึงอนาคต5ปี10ปีใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าอย่างแปลงนี้ถนนมันอาจจะเป็นดินใช่ไหมคะในราคาที่เราขายไร่ละ3ล้านแล้วก็เราก็จะขยายไฟฟ้าประปาเข้ามาให้นะคะเพื่อให้แบบว่าท่านไหนที่จะสร้างสิ่งปลูกสร้างก็สามารถทำได้เลย แล้วเราเกิดเรามองไปอีก5ปีข้างหน้านะคะราคาตรงนี้ในอีก5ปีข้างหน้าถ้าเกิดมีบ้านพักอาศัยขึ้นมาสัก 2-3 หลังเราก็สามารถที่จะของงบประมาณจากเทศบาลเพื่อจะทำเป็นคอนกรีตได้เมื่อไหร่ที่คอนกรีตเข้ามาถึงอะค่ะมูลค่าของที่ดินราคาของที่ดินก็จะถูกขยับขึ้นไปอีกอย่างน้อยๆก็20หรือ 30% นะคะ นี่คือเป็นสิ่งที่ คนถือที่ดินระยะยาวค่ะจะได้ประโยชน์นะคะและที่สำคัญไปมากกว่านั้นคือยิ่งเราซื้อได้ราคาที่ถูกกว่าตลาดนะปัจจุบันเวลาที่เราขายในอีกอนาคตที่มันมีสาธารณูปโภคที่พร้อมกว่านี้สวยกว่านี้ค่ะเราก็จะยิ่งได้กำไรได้ส่วนต่างที่เยอะขึ้นนะคะเราตัดสินใจขายได้เร็วขึ้นแบบนี้ค่ะนี่ก็เป็นข้อดีอีกอันหนึ่งของที่ดินแปลงนี้ค่ะเรามั่นใจเลยค่ะว่าราคาของเราเป็นราคาที่ต่ำกว่าตลาดแน่ๆนะคะเพราะว่าแถวนี้ ไม่มีราคานี้นะคะแต่ขนาดแปลงอาจจะมี1ไร่แต่ว่าราคาก็จะไม่ได้ราคานี้นะคะ เพราะว่าราคาของที่ดินส่วนใหญ่ก็จะขึ้นกับ1ขนาดแปลง2ความพร้อมของสาธารณูปโภคใช่ไหมคะแล้วก็3ที่สำคัญก็คือทำเลค่ะแต่ทำเลเราอาจจะไม่ได้สู้ใครนะคะเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในถนนหลักเนาะมันเป็นถนนเส้นรองค่ะแล้วก็ตรงนี้พอเป็นถนนเส้นรองก็อาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับคนที่จะเปิดร้านค้าอาจจะไม่ได้เหมาะนะคะเพราะว่าไม่ได้มีผู้คนผ่าน แต่ถ้าเกิดจะทำเป็นคาเฟ่หรือทำร้านอาหารโอเคอาจจะทำได้ค่ะเพราะว่าถนนเข้าทางเข้าเนี่ยสะดวกนะคะแล้วก็มาตกแต่งพื้นที่ภายในเพราะว่าเห็นไหมคะ พื้นที่โดยรอบบรรยากาศโดยรอบแล้วก็ราคาของที่ดินเนี่ยค่ะสามารถที่จะมีส่วนต่างให้ลูกค้าตกแต่งบ้านลูกค้าสร้าง ร้านอาหารแล้วตกแต่งพื้นที่ในร้านอาหารให้สวยงามนะคะนี่ก็เนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศโดยรอบของที่ดินแปลงนี้นะคะ เรามีแบ่งตั้งแต่1ไร่เป็นจนถึง7ไร่เลยค่ะแต่พื้นที่โดยรวมของโครงการนี้23ไร่ค่ะท่านไหนที่อยากได้ทั้ง23ไร่เพื่อจะทำเป็นโครงการบ้านก็ยินดีค่ะณตอนนี้ยังสามารถเลือกยกแปลงได้นะคะ เนี่ยค่ะเป็นพื้นที่โดยรวมตรงนี้คือทางเข้าหลักค่ะก็ตรงนี้ที่เรากำลังเดินไปเนี่ยจะไปเดินไปที่ซอยพยูน 6/1 นะคะถนนพยูน 6/1 ค่ะ นี่เลยค่ะก็จะเป็นแบบนี้ พื้นที่รวม กว้างๆแบบนี้ถนนกว้างๆแบบนี้เลยค่ะเห็นไหมคะพอถนนกว้างที่8เมตรเวลารถสวนทางกันก็จะสะดวกก็จะมีพื้นที่ผิวจราจรที่กว้างหรือแม้ในอนาคตอาจจะมีลูกบ้านท่านใดท่านหนึ่งจอดรถหน้าบ้านใช่ไหมคะก็ยังมีพื้นที่สำหรับสัญจรไปมาอยู่เยอะพอสมควรนะคะทำให้ ไม่แออัดแล้วก็ไม่อึดอัดนะคะหลายๆท่านนะคะคงจะแบบ ที่ซื้อที่ดินเก็บอะหลายท่านอาจจะมีความรู้สึกว่าอยู่บ้านจัดสรรมีความอึดอัดเนาะเพราะว่าบ้านจะค่อนข้างติดกันค่ะแต่ว่าพอเรามาซื้อที่ดินเปล่าเพื่อทำบ้านนะคะ ก็จะดูมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นแล้วก็มีพื้นที่ได้หายใจมากขึ้นนะคะนี่ก็เป็นข้อดีของที่ดินเปล่าค่ะ เนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศโดยรวมจะเป็นแบบนี้ตรงนี้เราขายไร่ละ3ล้านนะคะลูกค้าสามารถที่จะเลือกแปลงได้เลยเดี๋ยวเราจะใส่ผังแปลงไว้ที่คอมเมนต์ให้นะคะแล้วก็ ใส่พิกัดไว้ให้ค่ะในพิกัดอะค่ะอยากให้ เข้ามาที่ซอย 6/1 นะคะเพราะว่าเวลาปักหมุดนะคะเนื่องจากถนนที่เราตัดเนี่ยเป็นถนนตัดใหม่บางที GPS ยังไม่คุ้นนะคะก็อาจจะพาไปยังเส้นทางที่มันเป็นเส้นทางประจำแต่ว่ามันเป็นเส้นทางที่อยู่ใกล้เคียงค่ะ ดังนั้นนะคะก็เราก็จะเขียนย้ำไว้ให้ในคอมเมนต์ไว้ด้วยค่ะว่าให้มาที่ซอยพยูน 6/1 นะคะ ค่ะ จะได้เข้ามาถึงแปลงนี้ได้อย่างถูกต้องค่ะแล้วก็บรรยากาศโดยรวมของแปลงก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ ด้านหลังฝั่งนู้นที่เห็นเป็นตึกไกลๆนั่นแหละค่ะเป็นโซนที่เป็นหาดพยูนหลังตึกนั้นก็จะเป็นหาดพยูนแล้วนะคะดังนั้นตรงนี้ก็จะได้รับลมทะเลเต็มๆเลยได้รับบรรยากาศ ที่อยู่ใกล้ทะเลนะคะก็จะมีลมพัดเย็นสบายตลอดทั้งวันตลอดทั้งปีเลยก็ว่าได้ค่ะในช่วงหน้าฝนก็จะเป็นลมอีกทิศทางหนึ่งในช่วงหน้าร้อนก็จะเป็นลมอีกทิศทางหนึ่งนะคะแต่ว่าโดยรวมตลอดทั้งปีก็จะได้รับลมทะเลเย็นๆค่ะแต่ไม่ได้มีกลิ่นอายทะเลมากนักนะคะเพราะว่าจากตรงนี้ค่ะยังมีตึก คอยบังกลิ่นอายทะเลไว้บ้างนะคะแต่ว่าลมอะค่ะยังคงพาพัดมาถึงได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดทำตึกขึ้นมาประมาณสัก3ชั้นนะคะอาจจะเห็น วิวทะเลบางส่วนนะคะเนาะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของทะเลนะคะก็จะเป็นใกล้หาดพยูนอย่างที่บอกไปแล้วค่ะ ตรงนี้สามารถที่จะไปหาดพยูนได้2ทางค่ะก็คือ ซอยพยูน 6/1 ออกไปที่ถนนพยูนได้นะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือซอยพยูน 10นะคะซอยพยูน 10ที่อยู่ข้างโรงเรียนวัดพยูนค่ะก็จะใกล้กับตรงแยกที่จะลงหาดพยูนพอดีค่ะ นี่แหละค่ะที่ดินที่อยู่ใกล้หาดพยูนราคาไร่ละ3ล้านนะคะราคาแปลงย่อยไร่ละ3ล้านถ้าเกิดลูกค้าซื้อ6ไร่ขึ้นไปก็จะเป็นไร่ละ2.9 ล้านหรือว่าถ้าเกิดยกเหมาแปลง23ไร่ก็จะเป็นไร่ละ2,800,000 บาทค่ะซึ่งเป็นราคาที่ดีมากในโซนนี้สามารถเช็คราคาโดยรวมได้นะคะเช็คราคาโดยรอบได้ค่ะจะรู้ว่าแปลงนี้ราคาดีจริงๆนะคะแล้วก็เป็นแปลงเดียวในโซนนี้ค่ะที่ขนาดเท่านี้แล้วก็ยังเปิดขายอยู่นะคะ ถ้าใหญ่กว่านี้ก็จะเป็น54ไร่แปลงนี้นะคะซึ่ง ประกาศขายอยู่ที่3,500,000 บาทต่อไร่คือเหมายกแปลงทั้ง54ไร่เลยค่ะ เห็นไหมคะถ้าเกิดท่านไหนที่ชอบโครงการขนาดใหญ่ซื้อแปลงนั้นแล้วก็รวมกับแปลงนี้ด้วยก็ได้ค่ะเพราะแปลงนี้ราคาดีกว่านะคะก็จะได้ถัวเฉลี่ยราคาต้นทุนที่ลงมาหน่อยนึงนะคะถ้าเกิดท่านไหนชอบผังแปลงใหญ่ได้เลยนะคะ ก็จะรวมแปลงของเรากับแปลงด้านหน้าที่ติดถนนพยูนด้วยก็ จะเป็นขนาดประมาณ87ไร่ค่ะก็ขายร่วมกันได้ค่ะตอนนี้ตกเฉลี่ยแล้วเฉลี่ยราคาทั้งหมดทั้งมวลแล้วอยู่ที่ประมาณไร่ละ3,900,000นะคะนี่ก็คือเป็น ราคาที่มันทำไมถึงแพงขึ้นเพราะว่าบางแปลงราคาสูงกว่าของเราเราก็ต้องไปถัวเฉลี่ยใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็หักลบกลบหนี้แล้วของเราก็เหลือไร่ละ3ล้านเหมือนเดิมนะคะเพียงแต่เวลาไปขายรวมแปลงทั้งหมดอะค่ะต้องไปถัวเฉลี่ยกับแปลงอื่นๆที่ราคาสูงกว่าเราที่ทำเลติดถนน ใหญ่ที่ถนนเป็นคอนกรีตประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะพื้นที่โดยรวมนะคะ แปลงนี้ก็สามารถเลือกได้นะคะ ลูกค้าอยากได้2ไร่3ไร่ค่ะ สามารถเลือกได้เลยค่ะ ยินดีนะคะลองเข้ามาดูได้ค่ะอยู่ซอยพยูน6/1นะคะ ซอยพยูน6/1ค่ะ นี่ค่ะเป็นที่ดินเปล่าเป็นที่ดินแบ่งขายค่ะพอเป็นที่ดินแบ่งขายก็จะเป็นลักษณะนี้เลยค่ะถนนโดยส่วนใหญ่นะคะที่ดินแบ่งขายถ้า ไม่ใช่ถนนเส้นเดิมที่เคยมีอยู่นะคะยังเป็นถนนดินแบบนี้แต่ว่า มีความกว้างที่8 เมตรนะคะ จากตรงนี้ไปหาดพยูนก็ประมาณ3 นาทีนะคะจากตรงนี้ไป นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดนะคะก็ประมาณ10 นาทีถึงจากตรงนี้ไปร้านอาหาร The Crab House นะคะที่เป็นร้านอาหารมีชื่อของบ้านฉางก็ประมาณ3 นาทีเองค่ะ จากตรงนี้ไปจะไปที่โรงเรียนอนุบาลรักภาษาประมาณ3 นาทีถึงนะคะ ไม่ไกลเลยตรงนี้ก็จะใกล้โรงเรียนนะคะแล้วก็จะไปที่ตลาด ตรงสี่แยกสนามกีฬาตรงนี้ก็แค่ไม่ถึง5 นาที นะคะจากตรงนี้ไปค่ะทำให้ตรงนี้บริเวณโดยรอบอะค่ะ ก็จะเหมาะสำหรับทำที่อยู่อาศัยนะคะนี่ค่ะแล้วยิ่งข้างๆเนี่ยค่ะมีกำลังจะปรับปรุงพื้นที่นะคะ ก็จะทำให้ที่ดินของเราอะค่ะก็จะดูโล่งมากขึ้นนะคะเพราะว่าแปลงที่กำลังปรับปรุงเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่อยู่ เป็น slope ที่ต่ำกว่าเรานะคะคือที่เอียงลงไปด้านต่ำกว่าเราค่ะของเราก็จะสูงกว่านะคะ ทำให้ไม่ต้องกังวลละค่ะเรื่องน้ำท่วมน้ำขังนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วก็จะซึมลงใต้ดินแล้วก็ไหลไปที่ด้านหลังแปลงนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ หมดปัญหาเรื่องน้ำท่วมนะคะตรงนี้ไม่ต้องกังวลแล้วก็ไม่เคยมีประวัติเลยแล้วก็คิดว่าไม่มีโอกาสที่มันจะท่วมแน่นอนค่ะเพราะว่าจากตรงนี้ไปตรงนี้ก็ค่อนข้างจะระดับดินสูงกว่าระดับน้ำทะเลค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็มีที่ระบายลงทะเลอยู่หลายๆจุดเหมือนกันค่ะดังนั้น เรื่องของน้ำท่วมไม่ต้องกังวลนะคะแต่ว่า มีเรื่องนึงที่ลูกค้าอาจจะชอบถามเนาะเวลาที่ซื้อเพื่อจะทำบ้านว่ามี ท่อระบายน้ำไหมแต่ตรงนี้จะยังไม่มีค่ะเพราะว่าซอย6/1ก็ยังไม่มีเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นจะสร้างบ้านก็อาจจะต้องทำบ่อพักเอาไว้นะคะนี่คือเป็นสิ่งที่บ้านในต่างจังหวัดหรือบ้านในพื้นที่ที่ท่อระบายน้ำยังไม่ถึงส่วนใหญ่ก็จะทำแบบนั้นนะคะก็คือทำบ่อพักเอาไว้เนาะซึ่งก็ไม่ได้แบบเสียเวลาหรือเสียหายใดๆนะคะเพราะพอเต็มก็เราอาจจะให้เทศบาลมาช่วยดูดไปแบบนี้ค่ะนี่ก็เป็นสิ่งที่บ้านบริเวณแถวนี้เขาก็ทำแบบนี้กันนะคะในโซนที่ยังไม่มีท่อระบายน้ำเนาะก็เดี๋ยวละค่ะแต่ก็สิ่งที่ได้มากกว่าท่อระบายน้ำมากกว่าถนนคอนกรีตก็คือราคานะคะแล้วก็ มีกำไรตั้งแต่ตอนซื้อสำหรับท่านไหนที่ซื้อที่ดินแปลงนี้นะคะ เรามั่นใจเลยค่ะว่าลูกค้าได้กำไรตั้งแต่ตอนซื้อแน่นอน แล้วก็จะไม่สามารถหาราคานี้ได้ที่ไหนในโซนนี้นะคะ แม้ว่าในโซนพาราด้วยเหมือนกันค่ะ จะไม่มีราคาไร่ละ3 ล้านเลยนะคะ เชื่อได้มากๆเลยค่ะ สามารถตรวจสอบดูได้ดังนั้นนะคะอย่าไม่ต้องกังวลเรื่องราคา แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องอนาคต เพราะว่าอนาคตเนี่ยใด ๆ ก็แล้วแต่ด้วยความที่เราได้กำไรตั้งแต่ตอนซื้อค่ะ อนาคตกำไรก็ไม่หนีไปไหนแน่นอนจะมากจะน้อยเท่านั้นเองเนาะอย่างตอนนี้ก็คือทุกคนได้กำไรอย่างน้อยๆก็คือ 20%ของราคาตลาดอยู่แล้วสำหรับแปลงนี้นะคะทำให้เราก็มั่นใจค่ะว่าลูกค้าที่ซื้อจากเราเนี่ย ดังในก็แล้วแต่ก็จะมีความแบบดีใจแน่ๆที่ได้แปลงนี้ดีใจที่ได้ครองแปลงนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าราคาที่ดีสำหรับแปลงนี้นะคะ นี่แหละค่ะ แล้วก็บรรยากาศอย่างที่เห็นนี่คือท้องฟ้าในวันนี้นะคะ ซึ่งหลาย ๆ จังหวัดอาจจะมีฝนตกเนาะแต่ว่าที่นี่ก็ตกประปรายไม่แรงมากนะคะ แล้วก็เมฆก็ไม่เยอะแต่ไม่แน่ใจวันนี้จะตกหรือเปล่านะคะ นี่เลยเราก็เลยพามาดูบรรยากาศตอนนี้ค่ะ เย็นสบายๆค่ะ สามารถเลือกได้นะคะว่าจะเอาที่1ไร่2ไร่3ไร่เป็นจนถึง7ไร่เลย หรือฝั่งนี้ก็สามารถเลือกได้จนถึง11ไร่เลยก็ว่าได้ค่ะ สามารถเลือกได้ค่ะ หรือท่านไหนจะอยากให้แบ่ง ทำเป็นโฉนด3ไร่2ไร่แบบนี้ก็ทำให้ได้ค่ะ เพราะตอนนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ รอการยื่นแบ่งแยกโฉนดอยู่นะคะ ดังนั้นลูกค้าท่านไหนที่ซื้อก็จะได้เป็นการจองผัง แต่เราก็จะใส่ชัดเจนนะคะ ว่าลูกค้าซื้อแปลงนี้นะ แปลงหมายเลข1 A1 A2 A3 เราให้ชัดเจนค่ะ เพื่อไม่ให้แบบมีปัญหาในเรื่องของระยะแปลงนะคะ เรามีระยะแปลงให้แล้วเรียบร้อยสำหรับท่านไหนที่ชอบแปลงนี้นะคะ เลือกได้เลยค่ะ ที่ดินเปล่าค่ะราคาไร่ละ3 ล้านบาทค่ะ อยู่ใกล้หาดพยูนบ้านฉางระยองค่ะ สามารถเลือกได้แล้วก็ตรงนี้เป็นโฉนดนะคะ เป็นโฉนดแล้วเราก็จะขยายไฟฟ้าประปาเข้ามาให้นะคะ สิ่งที่เราจะทำให้ลูกบ้านแต่ละบ้านค่ะ ยกเว้นถ้าเกิดว่าซื้อยกแปลงทั้ง 23 ไร่ค่ะ ก็อาจจะมีไฟฟ้าประปาไว้ที่ต้นทางให้นะคะ แต่ว่าใด ๆ ก็แล้วแต่ลูกค้าก็จะได้ไฟฟ้าประปามาใช้งานได้นะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ค่ะ สวยๆเลยค่ะ อย่างปัจจุบันนะคะ ในที่ดินในเขตบ้านฉางค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกโซนหนึ่งนะคะที่ อนาคต สดใสค่ะ เพราะด้วยความที่โครงการที่กำลังรออยู่ก็จะมีในเรื่องของโครงการรถไฟความเร็วสูงใช่ไหมคะ แล้วก็โครงการสนามบิน ซึ่งตอนนี้ค่ะ ภายในสนามบินแม้ว่าไม่ได้ออกข่าวใด ๆนะคะ แต่ว่าภายในค่ะก็กำลังเร่งการก่อสร้าง ไม่ว่าจะเป็นขยายรันเวย์ทำอาคารผู้โดยสารทำอาคารจอดรถแบบนี้ค่ะ ก็เริ่มทำแล้วนะคะ เพราะว่าในอีกไม่นานค่ะ พอเขาเปิดรับเที่ยวบินเยอะขึ้นเยอะขึ้นค่ะ ก็จะมีผู้โดยสารจากทั่วโลกเดินทางมา พอมีผู้โดยสารเดินทางมา ก็จะเริ่มมีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับผู้โดยสารใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นการขนส่ง การทำที่พัก ร้านอาหาร ร้านค้าต่างๆ ที่ตอบโจทย์ผู้โดยสารที่มาที่สนามบินค่ะ แล้วก็โซนเนี้ยเป็นโซนที่อยู่ใกล้ที่สุดใกล้สนามบินนะคะแล้วเป็นโซนที่สามารถที่จะทำสิ่งปลูกสร้างได้นะคะ ดังนั้นพื้นที่บริเวณนี้แน่นอนค่ะ ก็จะเริ่มหนาแน่นไปด้วยที่อยู่อาศัยนะคะ จากเดิมเนี่ยยังมีแปลงขนาด 50 กว่าไร่ 54 ไร่ 45 ไร่แบบนี้ ในอีก 4 ปี 5 ปีข้างหน้าอาจจะไม่เหลือแล้ว อาจจะถูกซอยไปเป็นแปลงละ 50 ตารางวา หรือ 100 ตารางวาก็ได้ค่ะ เพื่อทำเป็นบ้านพักอาศัยนะคะ ดังนั้นณวันนี้นะปัจจุบันนี้เรามีแปลงขนาด1ไร่ให้กับท่านได้จองไปก่อนล่วงหน้าค่ะ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ เพราะว่าที่ดินไม่มีเพิ่มนะคะ ที่ดินมีจำกัดนะคะ แต่สิ่งที่ไม่จำกัดก็คือมูลค่าที่เราสร้างไปในที่ดินค่ะ ดังนั้นท่านไหนที่ซื้อก่อนก็จะมีโอกาสในการวางแผนในการที่จะสร้างมูลค่าให้กับที่ดินแปลงที่เราถือครองได้ก่อนคนอื่นนะคะ ถือก่อนมีสิทธิ์ก่อน แล้วก็ถือก่อนมีโอกาสสร้างกำไรได้มากกว่าค่ะ แปลงนี้เป็นอีกแปลงที่ฝากแนะนำนะคะ ฝากแนะนำหมายถึง ถ้าท่านไหนมีเพื่อนมีญาติที่ต้องการที่ดิน แปลงนี้ก็แนะนำได้ หรือท่านไหนที่แบบว่าเริ่มต้นที่จะซื้อที่ดินเก็บแปลงนี้ก็แนะนำได้ค่ะ เรามั่นใจว่าเรามอบสิ่งดีๆให้กับลูกค้าทุกๆอย่างอยู่แล้วนะคะเนี่ยเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศอีกรอบหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ ในวันนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นที่ดินนะคะ บริเวณโดยรอบเนาะเป็นแบบนี้ค่ะ ตรงตึกขาวๆนั้นก็เป็นโรงแรมนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นวัดพยูนแต่ว่าพื้นที่ของเราไม่ได้อยู่ติดวัดนะคะ มีอีกแปลงหนึ่งที่เนื้อที่เกือบ30 ไร่ค่ะ ขวางอยู่นะคะ แล้วก็ตรงที่เห็นขาวๆนั้นก็เป็นคอนโดที่อยู่ริมหาดพยูนค่ะ ซึ่งหลังคอนโดนั้นไปก็จะเป็นหาดพยูนแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นใกล้กับถนนเลียบทะเลค่ะ ตรงไกลๆนั้นก็เป็น Royal Cliff พาลานะคะ ก็เป็นโรงแรมเหมือนกันค่ะ นี่เลยค่ะ โรงแรมก็จะเริ่มเยอะในถนนเลียบทะเลนะคะ ดังนั้นบริเวณที่อยู่ใกล้กับถนนเลียบทะเลก็จะเหมาะสำหรับทำบ้านพักละค่ะ หรือไม่ก็ทำเป็นพูลวิลล่าให้พักนะคะ ก็จะเป็นอีกทางหนึ่งที่จะสามารถสร้างมูลค่ากับที่ดินบริเวณนี้ได้ค่ะ โอเคค่ะ ถ้าไหนสนใจที่ดินก็ติดต่อเรามาได้นะคะ แปลงนี้ได้เลย เดี๋ยวจะใส่ผังไว้ให้นะคะ แล้วก็ใส่พิกัดไว้ให้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ หวังว่าจะเป็นแปลงนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ทุกคนที่ถือครองค่ะมีความสุขกับการเป็นเจ้าของที่ดินนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามารับชมกันค่ะ ไว้เราเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ